สวัสดีทุกท่านนะครับพบกับผมบารอนี่นะครับและ ARK Survival Evolved Map The Center นะครับอีก episode หนึ่งแล้วนะ episode นี้ก็เป็น episode ที่ถ้าจำไม่ผิด 5 นะถ้าจำผิดก็ไม่ใช่ 5 นะครับ จะพูดทำไม โอเคครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมซีรีส์ ARK ของผมนะครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ ขอบคุณครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาสร้างเรือครับเพื่อไปจับไดโนเสาร์ตัวหนึ่ง จริงๆมันไม่ใช่ไดโนเสาร์นะครับ สัตว์ที่ผมจะไปจับก็คือแมมมอสครับแมมมอสคือ ช้างนะพูดง่ายๆ ผมจับมาทำไม เพราะว่า ถ้าจำได้ part ที่แล้วเราจับโดดิคูลัสมาแล้วนะครับเป็นตัวที่ช่วยหาหินใช่ไหม แต่เราต้องมีตัวที่ช่วยหาไม้ด้วยครับ ซึ่งช้างตอบโจทย์เรามากนะครับ เท่าที่ผมรู้มีตัวช่วยหาไม้ 2 ตัว นั่นก็คือช้างกับบีเวอร์นะครับ แต่บีเวอร์ตัดออกไปเพราะ จับโคตรยากครับบอกเลย ถ้าเลเวลเท่ากันเนี่ยบีเวอร์จับยากกว่าช้างเท่าตัวหนึ่งเลยนะครับ แต่มันก็มีข้อดีหลายอย่างนะครับ ซึ่งผมยังไม่พูดตอนนี้ละกันนะครับ ข้อดีที่ต่างจากช้าง แต่ช้างก็มีข้อดีที่ต่างจากบีเวอร์ครับสองตัวนี้มีข้อดีต่างกันนะครับนะ เพราะฉะนั้นนะครับผมจะไปหาวัตถุดิบมา เปลี่ยนเจ้าเรือลำนี้เป็นเรือสำหรับจับสัตว์เลยนะครับ เดี๋ยวผมไปวางแผนก่อนแล้วกันว่าจะสร้างประมาณไหนนะครับ แล้วก็จะไปหาวัตถุดิบนะครับ แล้วเรากลับมาเจอกัน ครับผมตอนนี้เราก็ได้หินมาจำนวนหนึ่งแล้วนะ หาหินไม่ยากเลยตอนนี้นะครับ มันไปยากที่ไม้แทนละ นั่นแหละเราถึงต้องจับแมมมอสไง ที่ผมวางแผนการสร้างไว้ก็คือจะ สร้างเหมือนสร้างด้านหนึ่งนะครับ เป็นทางเดินขึ้นเนี่ย เราจะติดแรมก็คือไอ้ไม้เฉียงๆไว้นะครับ เพื่อล่อนะวิ่งล่อเราจะยิงแมมมอสแล้วเราก็วิ่งล่อขึ้นเรือนะครับ ให้แมมมอสมันเดินขึ้นเรือ แล้วรอบๆของเรือนั้นอ่ะมันจะเป็นกำแพงสูงสัก 2 ชั้นนะครับ เป็นแผ่นหินสูง 2 ชั้นทำให้แมมมอสออกไม่ได้นะครับ แล้วเราก็จะยิงลูกธนูแทง arrow ใส่มันจนมันหลับนะครับ แล้วเราก็จะ พามันกลับบ้าน พูดไปก็อาจจะไม่เห็นภาพครับ เดี๋ยวผมสร้างเลยแล้วกันนะครับ ตอนแรกก็วาง foundation หินก่อน เดี๋ยวนะ เราต้องสร้างให้มันตรงๆนะเพื่อ ให้มันใช้ประโยชน์พื้นที่ได้สูงสุด โอเคแล้วมั้ง ลอง อ่าฮะ นะครับ นี่คือแผ่นแรกนะครับ แผ่นที่2โอเควางได้ฮะ แผ่นที่3ได้ โอเค เรียบร้อยเรียบร้อย ขาดอีก แผ่นหนึ่งแฮะ เราจะวางfoundation อีกอันหนึ่งตรงนี้นะครับ แล้วรอบๆถัดออกไปก็จะเป็น ceiling ก็คือแผ่นหินธรรมดานะครับ ไม่ใช่ foundation ละ ผมว่าน่าจะขาด thatch ใช่ไหม อ๋อ ขาดทั้งหินทั้ง thatch เราตัด thatch ไปก่อนแล้วกันครับ โอเคครับเดินยังเดินได้อยู่ฮะ foundation มาหนึ่งครับ กระโดดไม่ได้ด้วยคราฟของอยู่โอเคน่าจะโดดได้ แล้วก็มาวางโปะตรงนี้ฮะ ผมว่าน่าจะวาง foundation ไม่ได้แล้วล่ะนะไม่มีพื้นที่เหลือพื้นที่แพให้วางแล้วนะครับนอกจากตรงนี้ไม่ควรวางเพราะว่ามันเป็นที่ขับเรือของเรานะ ต่อไปครับก็สร้าง ceiling เพื่อเพิ่มขนาดของเรือนะครับรู้สึกว่าแมมมอสนี่น่าจะตัวใหญ่หน่อยนะ โอเค เราก็จะได้ แผ่น ceiling มาอีก6แผ่นนะครับเอามาวางเลยนะ ป้าบ ป้าบ ไป ครับผมหลังจากผมยืนงงอยู่พักใหญ่ๆเลยนะครับผมก็นะคิดนะครับว่าจะทำแบบนี้นะทางนี้ก็คือ ทางที่เราจะใช้ให้แมมมอสขึ้นครับเราจะเอาทางเนี้ยเทียบท่านะครับแล้วเราก็จะยิง สมมุติเจ้าทริตัวนี้เป็นแมมมอสนะครับเราจะยิงเราก็จะลากมันขึ้นมาให้มันเดินขึ้นมานะครับและมันจะตกลงมาตรงนี้ปึ้ง นะครับซึ่งผมยังสร้างไม่เสร็จหรอกตรงนี้ผมจะปิดด้วย door frame นะครับก็คือ เขาเรียกอะไรกรอบประตูนะครับทุกด้านเพื่อให้ ผมสามารถ โดดหนีออกไปได้หลังจากล่อมันมาแล้วนะครับแล้วผมก็จะใช้ Tranq Arrow ยิงเข้าไปใส่มันตามช่องของ door frame นะครับนี่คือที่ผมคิดไว้นะแต่ว่าตอนนี้วัตถุดิบของผมหมดแล้วผมจะขอเวลาไปหาอีกสักครู่หนึ่งแล้วกันแล้วเรากลับมาครับผมโอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้วัตถุดิบมาครบแล้วนะครับแล้วผมก็จะเอา door frame นะครับหรือบานกรอบประตูไม่ใช่บานประตูมาวาง นะครับรอบตัวเรือ อย่างนี้อย่างนี้ โอเคน่าจะ พอแล้วนะครับแล้วแต่ว่าผมจะสร้างเป็น2ชั้นแล้วกัน เผื่อมันกระโดดออกได้ ช้างมันจะกระโดดได้ไง เอาไว้ ตอนที่ใช้จับตัวอื่นด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะใช้ลอดทีเล็กเข้ามาอยู่หรือเปล่านะครับ อาจจะอยู่นะ แต่เราต้องพอล่อลงมาแล้วเนี่ยเราต้องทำให้ กำแพงด้านนี้เป็น2ชั้นเหมือนกันนะครับอันนี้สำหรับพวกทีเล็กนะ อีก2อัน แบบนี้ฮะ โอเคแล้วผมก็จะปิดตรงนี้ด้วยกำแพงทึบละกันนะครับ หรือว่ากำแพงมีรูดีวะ น่าจะนะ นี่คือน่าจะเสร็จแล้วใช่ไหม <laughs> ขนาดคนสร้างนี่ยังไม่รู้เลยว่าควรจะเสร็จหรือเปล่านะครับผมว่านะ โอเคนะครับ รอมันขึ้นมามันก็น่าจะติดอยู่ในนี้นะถือว่าเสร็จแล้วกันนะครับครับผมตอนนี้ในที่สุดเราก็ได้เรือนะครับสำหรับ จับสัตว์แล้วนะครับน่าจะใช้ได้ กับทีเล็กด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่ว่าผมว่าจับพวกขนาดกลางได้หลายตัวอยู่นะครับแต่ว่าไม่รู้จะได้ 100% หรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลองกันกับแมมมอธครับ โอเคครับตอนนี้เราก็ได้เลิกออกเรือแล้วครับผมที่ที่เราจะไปจับนั้นค่อนข้างจะอันตรายนะครับ โอ้โหแถวนี้เรือตรึมฮะ นั่นครับแมมมอธนะครับแต่ไม่รู้ว่าเลเวลเท่าไหร่ ขับเรือไปเทียบท่านะครับเฮ้ยเดี๋ยวผิดด้าน แบบนี้ฮะ ป้าบ โอเค แล้วเราก็ น่าจะโอไหมน่าจะโอนะ ครับ ก็ล่อแมมมอธมาวิ่งขึ้น ให้แมมมอธมันเข้าไปแล้วเราก็ไปยิง เฮ้ยเดี๋ยวทำไมเราลอย โอเคได้เวลาหาครับตอนนี้ ครับผมตอนนี้ผมก็ได้เจอเป้าหมายแล้วนะครับแมมมอธที่อยากได้นะครับเลเวล20ตัวเมียนะ ไม่แน่ใจว่ามันตายหรือยังนะเพราะแถวนั้นมีหมาป่าค่อนข้างเยอะนะ นั่นฮะตรงที่นกของเพื่อนผมมันบินอยู่อะ โอเคเราจะจอดเทียบท่านะครับแล้วดูว่ามันจะ work หรือเปล่า แบบนี้ฮะ แล้วผมจะเอานกออกมาก่อน
แก้
ยิงล่อมันเลย โอเคครับเรากำลังจะเริ่มยิงนะครับ ตัวนั้นใช่ไหมนะ เดี๋ยวยิงผิดตัวซวย โอเคใช่ โอเคเพื่อนผมเปิดซะงั้นไม่รอ สัญญาณเลยวะ เราต้องทำให้มันตรงก่อนใช่ไหม โอเคตามหันหน้ามานี่เพื่อน โอเคครับเราจะมาลุ้นกันว่า เดี๋ยวจะกลัวมันหลับก่อน ได้เปล่า ไปแล้วโดดน้ำ เอาฮะ เอาละ เอามันไม่ติด ไม่ติดว่ะไม่ติดว่ะ เอาใหม่เอาใหม่ หรือว่าผมต้องสร้างกำแพง2ชั้นว่าตอนหลังจากมันเข้ามา อย่าให้เป็นอย่างนั้นเลยขอร้อง เอาใหม่เอาใหม่ลองดูใหม่เมื่อกี้อาจจะ ไม่ติด หรือว่าเราต้อง ยิงให้มันหลับพอดีเพราะผมไม่ได้เตรียมกำแพงมาเลยโถให้ตายเหอะทำไมเราสะเพร่าอย่างนี้วะสงสัยเราต้องยืนแทงมันหรือเปล่า ต้องให้มันขึ้นมา อ้าว Good job guys เดี๋ยวลองขับเรือออกไปดูครับ เยี่ยมฮะสำเร็จครับผมโอเค ค่าทอพ่อเป็นไงบ้าง นี่ฮะลดไปนิดเดียวเองนะครับ เราจะเอาคริสตัลนอลไปฮะ แล้วก็ narcotic โอเคฮะคงต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ กว่า มันจะ tame ได้นั่นแหละนะ โอเคแล้วกลับได้เลยกลับได้เลย โอเคครับทีนี้เราก็จะ ขนนะครับขนของ กลับบ้านฮะ นี่แหละคือการสร้าง เรือสำหรับจับนะครับเราใช้จับพวกตัวเล็กๆก็ได้นะครับพวก อังกิโออะไรเงี้ยคาโน่นะครับ พวกนี้น่าจะขึ้น กำแพงช่องเดียวไม่ได้หรอกแล้วทำไมเราเหมือนติดบั๊กวะเนี่ย เพราะน่าจะมีแมมมอสมานอนนะครับมันก็เลยดูเหมือนแบบ กระตุก เหมือนติดบั๊กอะไรสักอย่างตลอดเวลาแต่ก็โอเคฮะเรือเรายังไปได้ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมกลับถึงบ้านแล้วเรามาเจอกันอีกทีแล้วกันนะครับ ครับผมตอนนี้เราก็กลับมาถึง บ้านของเราเรียบร้อยแล้วครับรู้สึกปลอดภัยมากขึ้นนะ ไม่หนาวด้วยแถวนั้นนะหนาวหนาว ก็เหลือก็เบี้ยวๆนะครับพังๆไปนิดหน่อยนะครับหลังจากโดนแมมมอสกระทืบมา อาการยังทรงตัวครับผม taming ก็ขึ้นเรื่อยๆฮะแต่ว่าก็โคตรช้าก็หลังจาก tame เสร็จนะครับก็จะทำการ demolish กรอบประตูพวกนี้ออกนะเพื่อให้แมมมอสมันลงไปได้นะครับก็คือสร้างไว้แค่ชั่วคราวนั่นแหละ ครับผมและระหว่างที่ผมกำลังรอ การ taming ของเจ้าแมมมอสนะครับผมก็คิดว่า นะรอเฉยๆคงไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับเพราะงั้นผมก็เลยคิดจะสร้าง เพิงตรงนี้คล้ายๆกับ ด้านนี้นะครับแต่ว่าตรงนี้จะตั้งพวก fabricator นะครับก็คือเหมือนโต๊ะ craft นะแต่ว่าเป็นโต๊ะ craft ที่ดูที่ไฮเทคขึ้นนั่นเองนะครับและผมก็คิดว่าจะสร้าง Industrial Grill นะครับก็คือเหมือน เตาย่างเนื้อขนาดใหญ่อยู่ทางนี้ด้วยนะครับเพิงที่จะสร้างก็เป็นแบบนี้ครับเหมือนก๊อปด้านนี้ไปวางอีกด้านหนึ่งนั่นแหละนะคือแบบไม่รู้จะทำอะไรนะครับระหว่างที่รอแมมมอสตอนนี้เดี๋ยวผมวิ่งไปดูก่อนว่ามันได้ประมาณกี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ โอ้ ก็ประมาณ 25-30% นะครับประมาณนี้แหละประมาณ 25-30 นะครับ ยัด narcotic ไปฮะ 5 แก้ว แมมมอสถือว่าเป็นตัวที่ค่า unconscious ลดค่อนข้างช้านะครับผมก็เลยไม่ต้องดูแลมันมากก็เลยไปทำอะไรได้นานๆก่อนค่อยมาดูก็ได้นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปหาวัตถุดิบนะครับมาสร้างเพิงที่ตั้ง Fabricator นะครับงั้นเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันครับหลังจากผมหาวัตถุดิบครบแล้วนะครับเดี๋ยวกลับมาสร้างกันเลยกลับมาอีกครั้งนะครับตอนนี้ก็ผ่านไปประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งแล้วนะ ไม่แน่ใจว่าชั่วโมงกับอีกกี่นาทีนะครับแต่ว่ายังไม่ถึงชั่วโมงครึ่งแต่ก็เกือบๆละนะ นี่ฮะค่า taming ของเจ้าแมมมอสตัวนี้ก็ ยังไม่ถึงครึ่งนะครับประมาณ 45 47% อะไรประมาณนี้แหละนะ ก็น่าจะมี3ชั่วโมงครับเป็นอย่างน้อย <laughs> จริงๆแต่ว่าผมได้ทำวัตถุดิบนะครับเพื่อจะมาต่อเติมด้านขวาของบ้านนะครับไม่มันด้านซ้ายของบ้านแต่ด้านขวาของเรา <laughs> ให้เป็นที่ตั้ง Fabricator นะครับและของอื่นๆอีกนะครับ ผมดูว่าจะตั้งได้หรือเปล่าโอเคตั้งได้นะฮะ ตั้งเลย สร้างเหมือนอีกด้านหนึ่งครับผม ตรงนี้น่าจะเอ้า เดี๋ยวนี่ใครครับ โบยันจี้ คือ ใครจับเขามานอนฮะเพื่อนผมเนี่ยเลย ผมว่าเราต้องเก็บก่อนอะ นะครับเราก็ไปตั้งที่อื่นนะครับเราจะโหดร้ายขนาดนั้นจับคนมาขังในกรงโคตรโหดอะ <laughs> เราเล่น PVE ด้วยไม่ใช่ PVP แล้วก็ปิดฮะ หวังว่าเขาจะไม่จมน้ำตายนะโอเคเรามาสร้างต่อครับผม3โอเค4 5 6อ่าฮะ หลังจากสร้าง ceiling 6ช่องนะครับหรือแผ่นหิน ทำเป็นหลังคาครบ6ช่องนะครับเหมือนกับข้างล่างเราก็มาสร้างrailing นะครับหรือว่าราวจับหินนั่นเองสักวันผมว่าคงได้ remodel บ้านไม่ใช่ remodel เขาเรียกอะไร rework นะครับบ้านให้เป็นหินนะรูปร่างหน้าตาบ้านคงเหมือนเดิมฮะแต่ว่าน่าจะเป็นหิน น่าจะเข้ากันโอเค ตอนนี้เราก็ได้ นี่ฮะบ้านที่มีปีกสองข้างนะครับปีกด้านขวาของบ้านด้านซ้ายของเราเนี่ยจะเป็นที่วางโต๊ะคราฟนะครับกับเตาหลอมเหล็กนะครับแล้วก็กล่องอีกจำนวนหนึ่งส่วนด้านขวาของเราแต่ด้านซ้ายของบ้านเนี่ยจะเป็น ที่ตั้งเครื่อง craft ครับคือ Fabricator กับ ผมว่าจะตั้ง Industrial Grill นะครับก็คือเตาปิ้งเนื้อขนาดใหญ่นะครับโอเคผมได้ craft เจ้า Fabricator ไว้แล้วเดี๋ยวเราไปตั้งเลย โอเคฮะน่าจะประมาณนี้อ่ะตั้งไว้เลย โอเคครับเป็นไงบ้างค่อนข้างจะติดกับราวจับอยู่นะแต่ว่าไม่เป็นไรฮะมันน่าจะอยู่ในนี้แหละ Cooking ฮะนี่ไงมันโหดที่เหล็ก200นี่แหละนะน่าจะหานานอยู่นะ แต่อย่างอื่นก็ไม่น่าจะนานฮะน้ำมันด้วยนะครับ แบบนี้ผมว่าน้ำมันหายากหรือไม่รู้ว่าผมไม่รู้จักที่หาหรือเปล่านะครับ เจอที่หาอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าที่อื่นมีน้ำมันหรือเปล่านะครับ ผมก็เลยคิดว่ามันหายากในแบบนี้นะแต่ว่าผมยังบินไม่ทั่วเกาะเลยนะโอเคครับหลังจากเราสร้างเจ้า ที่วาง Fabricator ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับเราก็ต้อง รอแมมมอสอีกนะไม่รู้ว่าจะทำอะไร ครับนึกว่าทำ ตรงนี้เสร็จแมมมอสน่าจะ ได้เยอะกว่านี้แต่ว่ามันก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับก็ต้องรอไปอีกแหละ งั้นเดี๋ยวถ้ามีอะไร ตื่นเต้นตื่นเต้นเดี๋ยวผมจะตัดมาแล้วกันถ้าไม่มีก็นั่นแหละรอมันเกือบเสร็จเลยนะครับ เอาละครับเราก็กลับมา ยังเทมไม่เสร็จหรอกแต่ว่าผมเจอเรื่องน่าตื่นเต้นครับ นั่นก็คือ เห็นหรือเปล่าครับ กิกาโนโตซอรัสครับเลเวล70ตัวผู้ฮะอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะ นี่คือเรื่องตื่นเต้นเรื่องที่1นะครับและที่น่าตื่นเต้นมากกว่ากิกาโนโตซอรัสตัวหนึ่งนะครับนั่นก็คือกิกาโน2ตัวนั่นเองนะครับไม่อยากจะบอกว่ามันมีอีกตัวหนึ่งครับอยู่หน้าบ้านเราเลยอะเลเวล135ครับตัวผู้ สุดยอดครับถือเป็นตัวที่เลเวลสูงมากนะครับนี่ฮะบ้านเราโคตรใกล้อะคือแบบ2ตัวครับอยู่ใกล้ๆกัน ข้างๆบ้าน โห เราจะ ไม่ขอไปยุ่งเกี่ยวกับ เฮียแกละกันนะครับ ปล่อยเฮียทั้งสองคนเขา แก่ตายไป <laughs> นะครับเราจะไม่ยุ่งแล้วกันนะครับไม่รู้ว่าก็ไอ้กำแพงกับประตูนี้จะกันได้หรือเปล่านะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไป ส่อง แมมมอสแล้วกันว่า ใกล้จะเทมเสร็จแล้วหรือยังนะครับ นี่ฮะ ก็ใกล้ใกล้มากแล้วนะ ไม่น่าเกิน10นาทีนะครับน่าจะเทมเสร็จหลังจาก นั่งรอมา2ชั่วโมงนะครับกว่าๆถ้าเรามีไข่ raptor นะครับเราก็คง tame ได้ง่ายกว่านี้เพราะว่าแมมมอสเนี่ยจะชอบกิน kibble ของ raptor นะครับแต่ผมไม่ได้จับไว้เลยสักตัวนะครับ และระหว่างนั้นครับผมจะ ก่อนมันจะ tame เสร็จครับผมจะมา ขอเวลาย้อมสีเสื้อผ้าหน่อยนะครับ นี่ฮะสีส้มเลยสีส้มต้องมาครับเอาตรงนี้เป็นสีส้มแล้วกัน โอเคส้มกางเกงก็ส้มครับ ถุงมือก็ต้องมีสีส้มด้วย แล้วก็สีดำครับ สีประจำตัวผมครับ ดำส้มครับ โอเคแล้วก็กางเกง แล้วก็รองเท้า โอเค เท่านี้เราก็ได้ใส่ชุดประจำตัวอีกครั้งหนึ่งนะครับดำส้มนะครับ แต่ว่ามันยังผมน่าจะขาดสีดำนะอีกนิดหน่อยนะครับ อีกไม่นานนะครับ เจ้าแมมมอสก็คงจะตื่นขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตอนมันใกล้ตื่นแบบสุดๆเลยแล้วกันนะ โอเคครับ จะเห็นว่ามันใกล้ตื่นมากแล้วนะครับ ตอนนี้ และ ไม่กี่อึดใจครับ มันก็น่าจะโอเค ในที่สุดครับ เราก็ tame แมมมอสสำเร็จครับ รู้สึกโอเค รู้สึกดีใจนะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะขับเรือนะครับ พาแมมมอสไปส่ง บนฝั่งนะครับ แล้วจะมาลองใช้ดูว่าแมมมอสจะหาไม้ได้ขนาดไหนนะ โอเค นะ น่าจะติดฝั่งแล้ว เดี๋ยวเราไปลอง ตีไม้ดูนะครับ ว่าแมมมอสเนี่ยตีไม้ได้เยอะขนาดไหนนะครับ แต่ก่อนอื่นผมจะลองตีด้วยตัวเองก่อนด้วย ขวานเหล็กครับ นี่ 11 อัน น้อยเกินไปหรือเปล่า ลองอีกต้น โอเค ประมาณ 25 นะครับ ก็ประมาณนี้แหละถ้าตีได้เยอะสุดนะ เดี๋ยวลองแมมมอสฮะ คือจะบอกว่ามันได้เยอะกว่าที่เราตี ด้วยขวานไหม ผมบอกได้เลยว่าไม่ครับเนี่ย ต้นเดียวมันจะได้ประมาณ 20 นะครับ 20 กว่าๆแต่ข้อดีของมันคือมันตีเป็น splash damage ไงก็คือเป็นวงกว้างครับเนี่ย มันโดนทีละหลายๆต้นนะครับ รวดเร็วขึ้นนะครับ ถึงมันจะตีได้ไม่เยอะกว่าขวานเหล็กของเราก็ตามนะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวที่หาไม้ ค่อนข้างสะดวก มันไม่ได้หาได้เยอะขึ้นนะครับ ถ้าเทียบอัตราส่วนระหว่าง ไม้ที่ได้ในต้นไม้ต้นหนึ่งเนี่ยนะ มันก็ได้พอๆกับเราใช้ขวานเหล็กนั่นแหละ แต่ว่า นี่ครับ มันตี splash damage ครับ การตี splash damage ทำให้มันโดนต้นไม้หลายๆต้นไง เหมือนเราตีต้นไม้ 3-4 ต้นภายใน เวลาเดียวกันอย่างเงี้ย มันก็เร็วกว่าเนาะ ถ้าเราอยากได้ไม้เยอะๆในการตีต้นไม้ต้นเดียวเนี่ย เราต้องไปจับแมมมอสเลเวลสูงๆมานะครับ เลเวล100อะไรเงี้ย ซึ่ง ผมว่าเรายังไม่พร้อมตอนนี้นะครับ อาจจะจับนะ ถ้าเรา อยู่ท้ายเกม ช่วงท้ายเกมนะครับ ที่ผมมีพวก raptor นะครับ มาออกไข่ไปทำ kibble raptor ได้นะครับ ผมอาจจะจับแมมมอสเลเวล100หรือเราอาจจะข้ามไปจับบีเวอร์นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับผมสำหรับ episode นี้นะ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมซีรีส์ ARK นะครับ ติดตามกันได้ใน episode หน้าครับ episode ที่ 6 สำหรับคลิปนี้ก็ bye ฮะ